มารอนานยัง
นานแล้ว ฉ่ำมาก
อ่าฟินเออลองเออลองเออลองเออ
ตอนนี้อยู่นิวซีแลนด์นะครับ
เอิญเป่าไปสิอากาศหนาว
ซึ้งใจมาก ไอ้แตงไม่ทำเครื่องบินตก
ซึ้งใจมาก
พี่จีนเขาจะขับไปออสเตรเลีย
ป้อนเขาไหมป้อนเขาหน่อยไหม
อยากเข้าไปข้างในเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่สนามแข่งรถโมโต
โรงเรียน Mountain View นะคะ หนูก็รู้สึกว่าบรรยากาศแบบน่าเรียนมาก เพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นแล้วก็มีลมพัดตลอดเวลา อาจารย์ก็ nice มากๆ แล้วก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นทำให้รู้สึกเหมือนแบบใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นค่ะ
ระบบการเรียนเขาดี ที่นี่เขาเน้นปฏิบัติมากกว่า เรียนไม่ได้เยอะแต่สนุกมาก
โรงเรียนก็ใหญ่ดีแล้วก็มันสบายอะ
เรียนค่อนข้างชิลเรียนง่ายเรียนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเรียนคือเรียนเล่นคือเล่นมันจะไม่เหมือนของไทย ของไทยคือเรามีแบบจิกหยิบโทรศัพท์มาเล่นอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ไม่ค่อยมี
Is leave the flowers over the top of the mixture that you've painted on your paper.
วิชาการเรียนที่นี่แบบหลากหลายมากค่ะ แล้วก็หนูประทับใจในโรงเรียนนี้มากๆเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไป Queenstown โดยมีนิกกี้เป็นคนขับนะคะ We are going to
Queenstown.
Yeah. Lake Pukaki หนาวไหม
ไม่หนาว
ไม่หนาวเลย พาเด็กๆมาแซลมอนฟาร์มนะคะ ทำไมมันไม่ค่อยลอยขึ้นมาเลยอ่ะ
เพราะถ้าลอยจะเป็นปลาตายพี่
โอเค ที่สุดอ่ะ ฟิน
พี่อยู่โดดไหมพี่
เริ่มชวนแล้วเริ่มชวน
โดดไหมครับ
มาโดดบันจี้นะคะ แล้วอันดาไม่มีเพื่อน ก็เลยโดดเป็นเพื่อนอันดา แต่ว่าได้คิวก่อนอันดาพร้อมไหมพร้อมไหม
อยู่แล้ว
เออ
Enjoy มากครับ
คือสนุกมาก คือแบบวิญญาณหลุดออกไปแล้ว
ธงไทยอยู่ในมือเขานั่นเอง
นี่ค่ะตัวช่วยนะคะ
หนุกหนุกมากครับ
นั่งหน้าสุดใช่ไหม
เลย สนุกครับ
สนุกมากครับลมตีหน้าเต็มเต็ม
เอาไหม อร่อยไหม หวานป่ะก้อนใหญ่มาก
เจี๊ยบ
ทริปไปควีนทาวน์นะคะ ก็สนุกกับเพื่อนๆมากเลยค่ะ ได้กินแซลมอนที่ฟาร์มแซลมอนด้วยค่ะ แล้วก็ได้ไปดูเพื่อนโดดบันจี้จัมป์
ตอนไปควีนทาวน์ก็สวยมาก เป็นสิ่งที่ต้องไปในนิวซีแลนด์นะคะ เพราะมันสวยมากๆ buddy ก็คือน่ารักคอยช่วยเหลือทุกอย่าง
buddy หนูอะใจดีมากแล้วก็ friendly มากค่ะ บางครั้งแบบเวลาหนูไม่เข้าใจอะไรที่เขาพูด เขาก็จะ translate คุยกับหนูค่ะ
buddy ที่โรงเรียนก็ดีมากค่ะ
buddy ก็น่ารักมากเลยค่ะ ช่วยเวลาที่หนูไม่เข้าใจอะไรก็จะบอก
ปีเตอร์
นี่คือเบอร์เกอร์ที่อยู่ข้างนอกแล้ว
เรียกแบบมันคือเรียกแบบมันคือเบอร์เกอร์เคียงกับได้แล้ว
อาฟิน
เราอยู่ที่สนามแข่งรถโมโต
เอ้ยตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นสิครับดูข้างหลังแต่ละคันครับดู
อันนี้นะคะเรากำลังมาตามหาห้องน้ำที่ขึ้นชื่อที่สุดของที่นี่นะคะ
And then inside our nose is our aircraft engine. And teach them how to fly. Um, we also have
Have fun.
I'll just move my seat back a bit.
ก็ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นที่สุด
พี่ตินเขาจะขับไปออสเตรเลีย
ตินจะขับไปไหนคะเมื่อกี้
ไปออสเตรเลีย
สนุกมากครับผมได้ขับไปที่ออกไปในทะเลแล้วก็วนกลับมา
ภูมิใจมาก ไอ้แตงไม่ทำเครื่องบินตก
ใจมาก
ลงนิ่มกว่ากัปตันที่บินมาควันตันอีก
เออ
Host อบอุ่นมากเพราะว่า host มีลูกหลายคนแล้วเขาก็เข้าใจเด็กเขาก็เลยพาเราไปเที่ยวไปนู่นนี่ผู้คนที่นี่ก็ friendly ดีก็คุยได้ใจดี
Host Family ก็คือน่ารักมากคือขออะไรก็คือ พาไปหมด แล้วก็แบบมีน้องๆสองคนไม่เคยจะเหงาเลยชวนเล่นตลอด host ทำอาหารอร่อย
เมนูที่ host ทำให้ อร่อยทุกเย็นเลยเพราะว่า host เขาวันหนึ่งไปไปจีน อีกวันไปรัสเซีย อีกวันไปยุโรป อีกวันไปเวียดนาม อีกวันไปญี่ปุ่น อาหารหลายชาติมากไม่มีเมนูซ้ำกันเลยอะยกเว้นสลัดงงมากทำได้ไง
Host ก็คือดีมากๆ เรื่องนี้ดีสุดๆเลย เพราะว่า host แบบดูแลดีมาก เหมือนวันเกิดเขาก็ให้ของขวัญทำเค้กให้เราดูแลเราโอเคมาก
Host ใจดีมากๆค่ะ หนูคือเขาเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจมากๆค่ะ อยู่ด้วยแล้วยิ้มหัวเราะตลอดเลยค่ะ
สนุกสนุกเร็วเร็วมากด้วยเดือนหนึ่ง
สนุกดีค่ะ
ชอบมากค่ะ
สนุกมากๆ สนุกมากๆ สนุกมากๆ